บัดนี้เราก็ได้สวดอิติปิโส สรรเสริญพุทธคุณกันมา มากกว่าเวลา40กว่านาที108จบตอนนี้เหลือ20จบสุดท้าย ชาวบ้านแหลมหินพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดแหลมหิน ได้รวมตัวรวมใจได้สวดมนต์ไหว้พระกันกลางแจ้งไม่ได้เพื่อความงมงายไม่ได้เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ ในเชิงอย่างอื่นๆใดๆแต่เพื่อปัญญาคือใช้การสวดมนต์ให้เป็นสมาธิ เพื่อให้เป็นมงคลแก่ตนและที่สำคัญ เมื่อเราได้ทำสิ่งใดรวมๆกันมีเจตนาเหมือนกัน นะมีใจพร้อมเพรียงกันนะเราย่อมมีทัศนคติตรงกันพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยกันนั้นนับว่าเป็นญาติอย่างยิ่งเมื่อเรามีความคุ้นเคยในทางธรรมมีความคุ้นเคยกันมีเจตนาเหมือนกันมีใจชอบพอกัน เรา จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติจะเกิดภพหนึ่งชาติใดนะเราก็จะต้องได้เจอกันและมีโอกาสอุปถัมภ์กันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนหนึ่งบาดเจ็บป่วยไข้หนักๆอีกคนหนึ่งก็จะต้องเป็นหมอและรักษาได้ตรงกับโรครักษาได้ตรงกับเวลารักษาได้ตรงแม้นคุณจะไม่มีเงินแต่หมอคนนั้น ก็จะมีใจพร้อมที่จะช่วยเหลือ การมีมิตรสหายที่ดีมีถึงขนาดนี้เลยนะโยมและยิ่งกว่านั้นเมื่อคนหนึ่งเป็นผู้ที่ทรงศีลทรงธรรมคนหนึ่งเป็นคนไร้ปัญญาผู้มีศีลมีธรรมมีปัญญาก็จะดึงคนที่ไม่มีปัญญาให้มีปัญญาตามขึ้นมานำกันไปชวนกันไปสู่ความหลุดพ้นได้ ดังนั้นการที่เราทำรวมกันอย่างนี้ก็ชื่อได้ว่าเป็นการที่เราได้ทำเพื่อ ให้เกิดเป็นมิตรทางธรรมวิสาสาปรมายาติเราจะได้พากันไปสู่ความพ้นทุกข์20จบสุดท้ายญาติโยมทางบ้านจะได้สวดมนต์พร้อมกับชาวบ้านแหลมหินณวัดแหลมหินคืนนี้ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ โทภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต
ตโรปุริสธรรมสาร
รติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโล
กวิทูอนุต
ตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัตโตโลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารติสัท
ธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุ
ตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช
ชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ ติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต แผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านได้สุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภุชาที่เกิดเป็นอันทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญให้ทวนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน โยมว่าพร้อมกันนะขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบิดามารดา ญาติทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทวดาและเปรตทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด โยมน้อมศีรษะลงจบหัวจบเกล้าแล้วว่าตามนะ ข้าพเจ้า เคยอาฆาตจองเวรใครไว้ ขอถอนคำจองเวรทั้งปวง ไม่ขอจองเวรใครๆทั้งสิ้น และหากใครทั้งหลาย จองเวรข้าพเจ้าอยู่ ขออย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย อโหสิกรรม ให้แก่กันและกันเถิด และหากข้าพเจ้า ล่วงเกินบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่นึกได้และนึกไม่ได้ ขอบุญกุศลวันนี้ เป็นเครื่องขอขมาท่านทั้งหลาย อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามทรง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทิน สาธุสามครั้ง สาธุ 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 ก่อนที่จะได้ยะถาให้โยมมือวางบนตักแล้วนั่งหลังตรงหลับตาสัก3 นาที บัดนี้ เราได้สร้างบุญกุศลร่วมกัน ชีวิตจะได้ไม่ลำบากลำบนเหลือเกินนะโยม แม้เราจะอยู่รวมกันกับคนเยอะๆแต่เราก็กำลังรับกรรมของเราเอง เรากำลังเจ็บป่วยด้วยกรรมเก่าของเราเอง เรากำลังเจอคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยกรรมของเราเอง เรากำลังเจอเรื่องอกหักลักคุดเนื่องด้วยกรรมของเราเอง เรากำลังเจอเรื่องยากจนทำมาหากินไม่เจริญสักทีก็ด้วยกรรมของเราเอง เรากำลังเจอเรื่องต่างๆด้วยกรรมของเราเอง แม้จะอยู่ในบ้านเดียวกันกับลูกหลานสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องแต่เราก็กำลังรับกรรมของเราเอง ไม่มีใครมาแบ่งกรรมของเราไปเจ็บแทนเราสักครึ่งค่อนก็ไม่ได้ ต่อให้อยู่รวมกับคนเป็นล้านเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้าน แต่เราก็กำลังรับกรรมของเราเองเจ็บเจ็บเองทุกข์ทุกข์เอง ไม่มีใครมาถ่ายเทโยกย้ายกรรมไปเป็นของเขารักเราแค่ไหนก็แบ่งกรรมไปเป็นของเขาบ้างไม่ได้ ดังนั้นต่อให้เราเกิดมาอยู่รวมกันกับคนมากมายสุดท้ายก็กรรมของเราเองที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์เอง การที่ได้ทำความดีร่วมกันอย่างนี้ ก็ชื่อได้ว่าสร้างเหตุปัจจัยนะโยม สร้างให้เป็นเหตุปัจจัยให้เราแม้เราจะได้รับกรรมของเราเอง แต่คนข้างๆเราอย่างน้อยเขาก็ยังเห็นใจเรา ถ้าไม่ได้สร้างบุญร่วมกันไว้ ที่ได้มาเจอกันนี่ก็ได้เพราะวาสนา วาสนาทำให้เราได้มาเจอกัน เพราะวาสนาจึงทำให้ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน ถ้าไม่มีวาสนาต่อกันก็คงไม่ได้มาอุปถัมภ์กันดูแลกัน ด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ก็คงไม่ได้มีการอุปถัมภ์ดูแลกันเลย นี่เพราะวาสนาที่มีต่อกันแท้ๆ จึงได้มาอุปถัมภ์กัน แต่ก็ยอมรับว่า เราก็กำลังรับกรรมของเราเองหลายคนที่เริ่มจะเป็นมะเร็งหลายคนที่เริ่มจะเป็นโรคหัวใจ ดูแลร่างกายดีแต่มันก็ไม่วายที่จะเป็นโรคเวรโรคกรรมมันตามมาแล้ว แต่ก็ยังดีเสียกว่าที่เจ็บคนเดียวโดยที่คนข้างๆก็ไม่มีใครใยดี คนบางคนเห็นแล้วก็น่าสมเพชเวทนาเหลือทน เจ็บก็เจ็บคนเดียวก็จริงคนข้างๆก็ยังไม่ได้ใยดี อยู่รวมกับคนเป็นแสนแต่ก็เจ็บคนเดียวคนอื่นเขาก็เมินเขาไม่มองเพราะบุญไม่เคยร่วมทำกันไว้ แต่คนบางคนเจ็บคนเดียวแต่คนรอบข้างก็หันมามอง ให้กำลังใจให้อยู่ให้ยาให้อาหาร ก็ยังถือได้ว่าเหมือนกับคนนั่งกลางแดดแต่ลมมันก็ยังพัดให้เย็นบ้างไม่ร้อนแต่เพียงฝ่ายเดียว ถ้ากรรมเก่าเหมือนแดดที่ทำให้ร้อน บุญที่ทำไว้ก็เหมือนสายลมที่พัดมาให้เย็นบ้างกลางแดดเรียกว่าไม่ร้อนจัดเสียทีเดียว เราทุกคนยอมรับว่าลบมีบวกมีบุญมีบาปมีดำมีขาวมี แต่ถ้ามีดำแล้วไม่มีขาวก็ลำบาก มีบวกไม่มีลบก็แย่ มีบุญมีบาปไม่มีบุญบ้างก็แย่ ดังนั้นเรายอมรับว่าเราเป็นคนมีกิเลส เรายังไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคลประการใดก็ทำบาปบ้างบุญบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราก็ได้ทำทั้งบุญทั้งบาปบางครั้งก็เป็นชีวิตเทาๆไม่ได้ขาวซะทีเดียว แต่ก็ยังดีที่ได้ทำบุญร่วมกันไว้ ถึงคราวบาปมาให้ผลก็ยังมีบุญที่มีคนเห็นใจคอยช่วยเหลือ ดังนั้นการที่เราได้มาสวดมนต์สวดพรก่อนนอนร่วมกันอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเราได้เป็นญาติธรรมซึ่งกันและกันแล้ว และเมื่อนอนหลับคืนนี้ตื่นพรุ่งนี้เช้า ขอให้โยมนึกนะว่า วันพรุ่งนี้มันก็ขนเอาเรื่องวันนี้ ไปต่อในวันพรุ่งนี้นั่นแหละ ตื่นมาตอนเช้า ต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันก็ให้ผลเรากินในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราด่าใครไว้วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาก็อาจจะมาด่าเราคืนเพราะเขายังโกรธเรื่องของวันนี้ วันนี้เราได้ดูแลใครไว้วันพรุ่งนี้เขาก็มาดูแลเรา วันนี้เราเหยียบตะปูไว้พรุ่งนี้ก็ยังตื่นมาก็ยังเจ็บขาอยู่เพราะเหยียบในวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังเจ็บ คืนนี้เดี๋ยวโยมจะกลับไปหลับไปนอนก็เหมือนกับการที่เราตาย ตายแล้วเกิดมาชาติใหม่ เกิดมาชาติใหม่ของเก่าที่ทำวันนี้ มันก็เหมือนชาติที่แล้วและชาตินี้เกิดมามันก็ยังมีเชื้อของเก่า มีเรื่องเดิมๆที่เคยบาดหมางกับคนนั้นเคยช่วยเหลือคนโน้น จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมบางคนดีกับเราเหลือเกินทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ดีกับเขามากนัก คนบางคนเราก็ไม่ได้ร้ายกับเขาแต่เขาทำไมร้ายกับเราใจจืดใจดำเหลือเกิน มันก็ขนกันมาข้ามภพข้ามชาติอุปมาเหมือนเรื่องวันนี้ขนไปเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเอง ดังนั้นคืนนี้กลับไปหลับไปนอนตื่นมาพรุ่งนี้ก็ขอให้นึกถึงคำนี้ว่า เรื่องเมื่อวานมันยังไม่จบหรอกมันยังต้องมีเชื้อของมันต่อไปอีก แต่ก็จะโทษใครได้เล่า ก็เมื่อเราได้ทำไว้เองก็ต้องรับผิดชอบเอง ลูกที่ทำให้เกิดไว้เมื่อวานวันพรุ่งนี้ก็ต้องเลี้ยงเขาดูแลเขาไป อย่างนี้ก็เช่นกัน บุญบาปที่ทำชาตินี้ภพชาติต่อไปก็ต้องไปรับบาปรับกรรมรับบุญกันไป ของเราเองทั้งนั้น ดังนั้น การที่คนเมาวันนี้กินเหล้าวันนี้ เมาอยู่แล้วนอนหลับไปตื่นเช้าขึ้นมาไม่ได้กินเหล้าแต่ทำไมยังมึนหัวอย่างนี้เรียกว่าแห้งเหล้าข้ามคืน เกิดมาชาตินี้ยังไม่ได้ทำบาปทำเวรกับใคร แต่ทำไมเขาร้ายกับเราอันนี้ก็เรียกว่าแห้งกรรมข้ามชาติ ของเก่าเคยทำกับเขาไว้มันยังไม่หมดฤทธิ์มันก็ยังมาให้ผลอยู่อย่างนั้นเอง ดังนั้น การได้มาทำบุญร่วมกันอย่างนี้ก็ดีนะโยมถือว่าเป็นบุญกุศลเป็นวาสนาต่อกัน ขอให้เรามีวาสนาต่อกันช่วยเหลือกันไปนะ คนใดคนหนึ่งเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากอีกคนหนึ่งก็ขอให้มีบุญช่วยยื่นมือไปช่วยทันที อย่าให้ต้องลำบากลำบนเหลือทนโดยที่ไม่มีใครอุปถัมภ์บ้างเลย ทุกข์ของเราเองกรรมของเราเองแต่ขอให้บุญ มีส่วนช่วยให้เราได้อุปถัมภ์กันอีกในคราวครั้งต่อไปเบื้องหน้า บัดนี้ ขอทุกท่านได้ตั้งใจรับพรยะถาสัพพี โดยพร้อมเพรียงกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา โย วิวัชชันตุสัพพะโร สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง สำหรับญาติโยมทางบ้านก็ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้